ด่วน บอสนุออกมาเว้าแล้วเรื่องศิลปินลงจากวง คันถามว่าลงบ่มีลงคือกันว่าซั่นเด้ กราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่าน เอฟ ซี ทุกๆคนมาพบมาพ้อกับข้อยเจบ่าวลาวคลิปนี้มาเอาสะดึกสะดืนท่านผู้ชมเนี่ยเบิ่งผมเปียกหากะอาบน้ำหากะไป อ่าข้างนอกเข้ามาตอนบางกี้นี่แล้วก็มาเห็นคลิปไลฟ์สดของบอสนุของเสียงวิหคเพิ่นมาเว้าเรื่องราวเกี่ยวกับอ่าศิลปินลาลงยอมรับว่าก็มีคนลาลงเช่นเดียวกันแต่ถ้ากรณีว่าลาลงแบบปิดฤดูกาลแล้ว ก็จะขอ เขาเอิ้นว่าอวยพรขอยินดีนำ อ่าลักษณะคือว่าบ่ได้ขัดข้องหมองใจแต่อย่างใดคันกรณีว่าปิดฤดูกาลแล้วลาลงแบบตะเมาะแต่แมะก็พร้อมที่จะสนับสนุนพร้อมที่จะส่งเสริมว่าซั่นเด้เนาะรายละเอียดคืออยากให้ทุกคนไปฟังจากปากบอสนุ ละละไผมีคำตำหนิติชมคำคิดคำเห็นคือแนวใดแล้ว จังส่งมาใต้คอมเมนต์มาโอ้มาลมกันก็แล้วกันทุกคนไปชมพร้อมๆกันเลย
มันเป็นห้วงเวลาที่ศิลปินน่ะเขา คือคันผู้ใดย้ายตอนปิดวงน่ะบอกซื่อๆตา คันย้ายพอย้ายตอนพอปิดวงเก่าแล้วปั๊บเราก็ย้ายไปขึ้นวงใหม่อันเนี้ย ทุกคนก็จะมองว่าศิลปินมีมารยาท ถูกไหมครับศิลปินมีมารยาท แต่ถ้าลงกลางคันก็สิมองว่าศิลปินบ่มีมารยาท นะครับเขาก็บ่ลงกันบ่ล่ะกลางคันแต่บัดพอฮอดเวลาที่เขา ถึงเวลาที่เขา ทำหน้าที่สมบูรณ์แบบจนถึงปิดฤดูกาลแล้ว นะครับมันก็จะเป็นเรื่องของ การที่จะ ไปอยู่หม่องใหม่ไปอยู่หม่องนั่นหม่องนี่ นะครับมองได้ดีมองได้ที่อยู่แล้วอบอุ่นอยู่แล้วมีความสุข ไม่มีปัญหาปัญหาน้อยนะครับเขาก็ต้องไปอยู่ที่นั่น นะครับเชกเช่นเดียวกันถามว่าเด็กน้อยหนุ่มมีคนลงบอมันก็มี นะครับมันก็มี แต่ถามว่ามันมันกระทบไหม มันก็ไม่กระทบ แต่ ความเป็นผู้ใหญ่ของเฮาคือเด็กน้อยมาลา นะครับผู้ใดมาลาอ้าวเฮาก็ยินดีเฮาก็รับไหว้รับหยัง ปกติอวยพรอวยหยังพุ่นล่ะนะครับ เพื่อให้เด็กน้อยเขาเป็นไปเติบโต นะครับการที่ส่งเสริมให้คนไปเติบโตเขาคิดว่าเขาไปแล้วเขาสิได้ดีกว่าเราก็ยินดีนะครับ เราก็ยินดีนะครับบางครั้ง เขามีศิลปินอยู่นี่ในมือ เป็นสิบเดียว มีศิลปินในมือเป็นสิบ ถามว่าเราจะปั้นอย่างกรโปซี่กลางนางก้อยนี่นะครับ เขาสิปั้นอย่างกรเนาะ เห็นบ่ เราก็ต้องมาดูอีกเอ้าคันสมมติว่าเขาปั้นโปซี่เขาปั้นโปซี่กลาง นางเนี่ยก้อยนี่ ก้อยเนี่ย ยุดสุดท้ายหมู่เลย คือบ่ฮอดก้อยจักเที่ยวว่า อยู่ๆมื้อหนึ่งก้อยมีทางที่สิไปเติบโต เราก็ยินดีให้ก้อยไปนะ เพราะเฮายังปั่นเฮายังอยู่กับโปสี่กลาง ยังบ่ฮอดไสเลย เฮาก็ยินดีที่จะให้ผู้สุดท้ายไป ฉะนั้นแล้วนะครับไม่ไม่ได้ขวางกั้นนะครับพูดถึงโน้นหนูไม่มีความรู้สึกว่าขวางกั้นใครหรือปิดกั้น หรือดองใคร นะครับหนูว่าหนูบ่มีความคิดนั่นนะครับ นะหนูบ่มีความคิดนั่นเพราะว่าหนูมีความรู้สึกว่า ถ้าเขาไปแล้วได้ดีนะครับ หน้าเจ้าบ่คือคนมีเงินล้านเนาะบอสข่อยก็บ่มีเนาะสิเขาว่าในคัน <laughs> ข่อยก็บ่มีแม่สิเขาว่าจั่งใด นะครับ นู่นน่ะ มีความรู้สึกว่า ถ้าเขาไปแล้วได้ดีเราก็ยินดี แต่ถ้าเขาคิดว่าอยู่นี่ยังอบอุ่นอยู่นี่ยังมีความสุข เฮากะ ยินดีที่สิส่งเสริมเขาต่อไป ไม่แพ้กับคนใดคนหนึ่ง นะครับและอีกอย่างหนึ่งศิลปิน ง่ายแปดสิบแปดวงกะสร้าง ถ้าคุณไม่เล่นโซเชียล มารอตั้งแต่ให้วง ส่งเสริม มารอตั้งแต่ให้วงสนับสนุน บ่เอาเจ้าของบ่เล่นโซเชียลบ่ต่างถ่ายคลิปบ่ต่างหยังที่เฮ็ดให้คนอยากมาติดตามเจ้าของ มึงเป็นอีกสิบปีมันก็เฒ่าถิ่มซื่อๆหมอลำนั่นอีหลีเสียข่อยโลด คันสิมามัวแต่อ้างว่าแต่ว่าอุ้ยกูเสียงดี กูเสียงดี กูหน้าตาดีกูเสียงดี จังในวงก็ต้องปั้นอยู่แล้วต้องปั้นข่อยเป็นอันดับแรกเพราะข่อยเสียงดีกว่าหมู่ คิดผิดครับ ส่วนมาก หมอลำจะอยู่ได้ เขาก็จะต้อง เอาคนที่มีกระแสที่ นะครับเพื่อเพื่อมันเป็นมันเป็นทางลัดที่รวดเร็วไง นะมันเป็นทางลัดที่ที่รวดเร็วที่ทำให้ ที่ทำให้กระแสของวงอ่ะเพิ่มมากขึ้นแล้ว นะครับ ขันมาอยู่วงหมอลำแล้วขันหูจักสร้างกระแสคนนี้กระดัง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 รวมๆกัน มันช่วยเสริมซึ่งกันและกัน นะครับ แต่คัน เป็นหมอลำแล้วบ่เล่นโซเชียล บ่สร้างกระแสซอย มันก็จะ มันก็จะเป็นหมอลำที่แบบค่อยๆหดตัวลงหดตัวลงหดตัวลง ฉะนั้นแล้ว ย้ายแปดสิบแปดวง บ่มีประโยชน์ ถ้าคุณไม่ใส่ใจที่จะทำโซเชียล ถ้าคุณไม่ใส่ใจที่จะโปรโมตตัวเอง อ้างแต่ว่าเจ้าของมาไล่หลาย อ้างแต่ว่าเจ้าของมีแม่ยกหลายนะครับ แต่ถ้าคุณไม่สร้างตัวตนในโซเชียลให้คนรู้จัก อย่าคิดที่จะใช้คำว่าดังกับตัวเองนะครับ จะใช้คำว่าดังกับตัวเอง ฉะนั้นแล้วนะครับ ต้องรู้จักนะครับสร้างโซเชียล โดยเฉพาะศิลปินอลังการโชว์จังแต่เนี่ยวงใหม่นะครับ อลังการโชว์อ่าน้องๆที่ออดิชั่นเขามาใหม่นะครับ ใครไม่เล่นโซเชียลอ่ะหนูบอกตรงเลยนะ คุณถูกดอง อิหลีหนูบอกเลย เสียงวิหค ใครไม่เล่นโซเชียล ต่อไปนี้คือคุณถูกดอง ถ้าคุณคิดว่าคุณถูกดอง คุณก็ไปอยู่วงใหม่สิ มันจะมีไหมล่ะวงไหนที่จะเอาคนที่ไม่รู้จักสร้างตัวตนให้กับตัวเองนะครับ บัดนี้ของเฮานี่ที่เฮาบ่ได้รับเพิ่มก็เพราะว่าศิลปินอื่น ๆนะครับ ที่จะย้ายไปนั่นไปนี่นะครับ แฟนคลับพยายามอย่าตามแซะเขานะครับ บางทีเด็กมันจิตตกนะครับ บางทีเด็กมันจิตตก บางทีเด็กมันความรู้สึกทำไมฉันผิดหรอ ฉันย้ายงาน ฉันผิดใช่ไหมนี่สิไหมครับ ฉันย้ายงานฉันผิดใช่ไหม ฉันอยากเลือกในสิ่งที่ฉันคิดว่าฉันไปหาประสบการณ์ ฉันคิดว่าฉันเลือกในสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง ฉันคิดว่าฉันลองเปลี่ยนที่อยู่ เพื่อหมองนี้หลังคามันรั่ว ลองเอาไปอยู่หม่องใหม่ที่หลังคาเฮียนบ่รั่วเบิ่งดูมันสิเป็นจั่งใดนะครับ เจ้าคิ้วเจ้าคือกง เธอคิ้วฉันเหลือนิดเดียวฉันเลยพี่ระดาเขียนคิ้วให้ <laughs> เธอสิว่าหยังเมื่อฉันไปเบิ่งประถม เมื่อฉันไปเบิ่งประถม คนน่ะถาม เอาคิ้วเจ้าคือเหลือหน่อยแท้ย่านกูย่านกูบ่งาม กูแต่งหญิงกูย่านกูบ่สู้พงศกรซะดอก เขาเลยกันคิ้วกูบักหลายกูก็เลยคิ้วเลยบ่ยังซะดอก นั่นล่ะ ก็เลยอยากจะบอกว่านะครับ ก็เลยอยากจะบอกว่า อย่าไปตามแซะเขา บางทีเด็กมันจิตตก เด็กน้อยมันจิตตกเด็กน้อยมันมีความรู้สึกว่า ฉันก็แค่เปลี่ยนที่ทำมาหากินเฉยๆแหมทำไมจะต้องอ่าแซะทำไมจะต้องโดนแซะทำไมจะต้องโดนเหมือนฆ่าคนตายนะครับ เหมือนฆ่าคนตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นแล้วเฮาอย่าไปเฮาอย่าไปอีหยังเด็กน้อยครับเดี๋ยวโตนนูนูเดี๋ยวโตนมากกว่านะครับ หรือใครที่ใครที่อยู่กับเรา นะครับเฮ็ดผิดสิตาย บัดยามสิออกไปอ่ะโอเคอ่ะไปโชคดีเด้อลูกเด้อโชคดีเด้อหล่าเด้อ นะครับ ย่านตาน้ำตามันขูหน่วยผมทุกคนนะครับ ทรงทางที่ดีนะครับเฮาบ่บ่บ่นั่นครับ แต่ ขันเฮาสิ พี่ๆแม่ๆคนใดนะครับ หรือพี่น้องนะครับคนใดที่ คนใดที่น้ำแสะน้ำเจาะแจะเอียงเด็กน้อยนะครับ เอ่อเราเห็นให้เขาเกิดความรู้สึกบ่ดีจังซี้นะครับ คือ คือคือคุณต้องต้องย้อนมาดูตัวเองนะว่าถ้าคุณจะไปตามแซะตามด่าอยู่ไหนก็ไม่ดังหรอกอยู่ไหนก็ไม่นั่นหรอกอยู่นี่ก็ไม่นี่หรอก เออไปไหนก็ไม่เจริญหรอก คำเหล่านี้มันเป็นคำที่ คันว่าจังข่อยนี่ เขาบ่เครียดดอก มีต้องกสิด่าขึ้นได้แล้ว นะครับแต่คันไม่ด่าเด็กน้อยหมอลำจังซั่นน่ะ คือหนูสงสารหนูสงสารเด็กทุกคนเลยนะครับที่โดนตามแซะไม่ใช่เฉพาะศิลปินที่วงไม่ใช่เฉพาะ คนนั้นคนนี้ที่เขาหักแต่น้องก็สงสารทุกคนที่ โดนแซะโดนว่าโดนน้ำ จิกน้ำถือกจิกน้ำถือกว่า สรุปคือ มึงเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยเบ้ความหมายเนี่ยเบ้ มึงไปเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขาตั้งแต่ตอนไหนทำไมมึงไม่ปล่อยให้เขา ไปมีอนาคตที่ดีหรือว่า อ่าลองเผื่อเขาลองเปลี่ยนที่แล้ว แล้วทำให้ความรู้สึกเขาดีขึ้น ทำให้การทำงานเขาดีขึ้น อ่าอยู่ที่นี่มันอะไรที่จำเจเดิมๆมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว ทำให้เขาอาจจะขยันขึ้นก็ได้ทำให้เขาเปลี่ยนตัวเองก็ได้ทำไมไม่คิดอย่างนี้นะครับอยากให้คิดแบบนี้มากกว่านะครับ ไม่อยากให้คิดหรือไม่อยากให้ อ่ามีความรู้สึกนะครับที่ว่า จะต้องตาม คำพูดฆ่าคนได้ จริง บางทีอ่ะ คำพูดนี่แหละนะครับ มันทำให้ความรู้สึกเขา เสียมีความรู้สึกเสียมีความรู้สึกว่า เฮ้ย กูแค่ทำมาหากินแหมสิแหม